That's all I need. I'll make it happen with some work.
ก็สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับก็คือ เป็น มันมีกิจกรรมเยอะนะแต่ว่าส่วนของ RPL อ่ะผมแบบไม่ได้ทำคลิปนะครับนะกะว่าจะทำอยู่นะก็คือ มันรับของใช่ไหมนี่ เฮ้ยอันนี้ยังได้ปะวะ เออน่าจะไม่ได้นะแต่ว่าผมแลกทันอยู่นะครับนะ ก็ดีนะค่อนข้างดีอะนะแต่ว่าวันนี้ก็ตามปกคลิปนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการรับในส่วนของ เป็นตัวละครฟรีนะ โอเค เนี่ยอยู่ตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะกดใหม่นะครับนะ ให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับนะ แล้วก็เข้ามาที่ประมาณ อันที่4นะครับนะมันจะขึ้นรูปแบบนี้นะ ให้กดคลิกเลยนะครับคือรายละเอียดกิจกรรมนะครับมันนานอยู่นะ สำหรับใครที่แบบ ตัวยังไม่ตันนะ แต่ว่ายังไม่มีตัวนี้นะครับผมก็จะมีภารกิจตรงนี้นะครับให้ทุกคนทำนะ เป็น ภารกิจล็อกอินรายวันนะครับแล้วก็เล่นโหมด 5v5 นะครับหรือจะระดับ1เกมนะ แล้วก็ใช้เทมความสัมพันธ์นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าใช้เทมความสัมพันธ์ยังไงก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก็ ให้ทุกคนเข้ามาที่ คลังนะครับนะ ก็มาที่ไอเทมนะกดมาที่ไอเทมนะก็จะมี เป็นดอกกุหลาบนะครับนะก็ให้ส่งให้เพื่อนนะครับส่งแค่1อันก็ได้นะผมก็จะส่งประมาณนี้นะครับนะ ก็รับนะครับมันก็ยังทันอยู่นะถ้าเกิดทำตอนนี้นะครับ ก็คลิกมาเลยนะ ก็ปลดล็อกนะครับนะ นี่ ก็จะได้ตาเชิญฮีโร่นะครับแต่ว่า ตัวพวกนี้ผมมีหมดทุกตัวแล้วนะครับนะผมก็เลยจะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมีอะไรปะวะ ไอริ มูลค่ามันประมาณเป็นแสนเลยนะครับนะเป็นแสนเหรียญนะ เพราะว่ามันได้4ตัวในตัวไหนตัวหนึ่งอะ ไอริเอาผมมีแล้วนะ คือผมไม่ค่อยได้เล่นครับตัวนี้นะ ถ้าเราเปิดมันก็จะ ได้ลูกแก้วนะครับนะเฮ้ยมี มังกังก้าจินน่า มียอนวีล่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าผมมีจินน่าหรือเปล่านะครับนะ ผมจะได้เก็บไว้เฉยๆไงครับ จินน่าผมมีแล้วนะครับนะผมก็เลยจะเก็บไว้นะครับเป็นแบบ ประดับรหัสนะครับว่ามันมีกล่องนี้อยู่นะ หรือลูกแก้วก็ได้นะแต่ลูกแก้วผมก็มีแล้วเอาไปว่าได้ผม ก็ประมาณนี้ครับแต่ใครจะต่อก็ได้นะผมจะสุ่มลูกแก้วเล่นๆดูเฉยๆนะครับนะ ก็ ลอตเตอรี่ ประมาณนี้ครับผมมี10อันนะ ก็ใส่ฟรีนะครับนะ นี่ ก็ได้ทองนะครับ คือผมจะเอาเหรียญนะผมจะซื้อตัวให้มันครบนะ โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย